รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพิชิต โลหะมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่1 ดังนี้ โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 483 หมู่ที่ 2 ตำบลลำปาว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 มีพื้นที่ 20 ไร่ 2 งาน มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 7 หมู่บ้าน และมีนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการ มาเรียนที่โรงเรียนจำนวน 3 หมู่บ้าน มีอาคารเรียนจำนวน 6 หลัง และอาคารประกอบจำนวน 3 หลัง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 426 คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 21 คน โรงเรียนได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร ลักษณะนิสัย มีทักษะในการคิด สามารถแก้ปัญหา โดยใช้ทักษะชีวิตเข้ามามีส่วนร่วม และสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้องเหมาะสม พร้อมทั้งมีคุณลักษณะที่ดี ในด้าน คุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ภายใต้รูปแบบการบริหารงาน หนองสอโมเดล ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมาดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นเครื่องมือในการบริหารงาน ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีคู่มือโรงเรียนคุณภาพ เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานของบุคลากร มีการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศ ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแผนการดำเนินงานที่เน้นคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน คอยควบคุม กำกับ ติดตาม และนิเทศทุกฝ่ายในโรงเรียน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามแผนงานที่วางไว้ มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างต่อเนื่อง ใช้เครื่องมือที่เหมาะสม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม จนทำให้ผลการประเมินเป็นที่ยอมรับ มีการจัดระบบงานที่ชัดเจนคล่องตัว โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการด้วยเทคนิคหนองสอโมเดล จนส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียน ชุมชนให้ความไว้วางใจในการบริหารจัดการศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถในการวางแผนปฏิบัติงาน ได้ครอบคลุมงานด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา นำมาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัด มากำหนดเป็นโครงการ กิจกรรม เป็นแผนเชิงกลยุทธ์ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และประเมินตามสภาพจริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน อีกทั้งยังนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอน โดยเน้นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning BBL 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการจัดระบบบริหารองค์กร ให้บริการบริหารงานอื่นๆ บรรลุผลตามมาตรฐานคุณภาพ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีบทบาทหลักในการประสาน ส่งเสริมสนับสนุนและอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการบริหารการศึกษาทุกรูปแบบ มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้ใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ส่งเสริมในการบริหารและจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามหลักการบริหารงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก โดยเน้นความโปร่งใสความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นใฝ่ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีความตั้งใจปฏิบัติงานให้ได้รับความสำเร็จ สนใจและเอาใจใส่งานที่รับผิดชอบ โดยการกำหนดนโยบาย การบริหารแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ สนับสนุนช่วยเหลือให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์กรต่างๆ และผู้ที่เกี่ยวข้องดังนี้ เป็นคณะกรรมการอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทโรงเรียนขยายโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ด้านผู้บริหารสถานศึกษา 1. ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. ให้การสนับสนุนผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สมรรถนะสูงสู่ความเป็นเลิศ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ด้านครู 1. นางสาวพิมพัชรียนต์วิชัย และนางสาวพิพัฒน์พรทรัพย์เพิ่มครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ด้านนักเรียน นางสาวดวงฤทัยศรีแพงมน นางสาวสิริโชคคำเคน เด็กหญิงทิชานันท์สิทธิจันทร์ เด็กหญิงสศิประภาศรีสนอเมธีกุล เด็กหญิงแพรพลอยบุตรดาสิงห์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ และทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู โรงเรียนชุมชนหนองสอวิทยาคาร ที่มีความมุ่งมั่น จัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข